สวัสดีครับ สกอร์เท่ากับชนะเรอัลมาดริดเลย แต่วิธีการเล่นเนี่ย มันเป็นส่วนผสมของ เยอร์เกนคล็อปกับจ่ามู เขาเรียกว่าเป็นร่างที่ฟิวชั่น ระหว่างเยอร์เกนคล็อปกับมูรินโญ่เลย Arne Slot ทำผลงานที่สุดติ่งจริงๆนาทีนี้ ตอนนี้ เรานำห่างทีมที่ตามมาเปลี่ยนและเปลี่ยนหน้าและ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอาร์เซนอล ของอาร์เตต้า ที่ ตามมาห่างๆ ห่างกันอยู่เก้าแต้ม สกอร์ที่ เราขึ้นนำในครึ่งแรกเนี่ย เล่นด้วยวิธีการของเยอร์เกนคล็อปนะครับ press โหดมากนะครับโอกาสสิบต่อหนึ่ง กว่าแมนซิตี้จะมีโอกาสได้ยิงจากริโก้ลูอิสก็นาทีที่สามสิบเก้าแล้ว แล้วก็ครึ่งหลัง อาร์เนอร์เปลี่ยนร่าง ใช้ ร่างของจ่ามูปล่อยให้แมนซิตี้ ครองบอลแต่ liverpool ครองเกม และในที่สุด ก็ ใช้ความขยันของอินุน เข้ากดดันแล้วก็ลูดิอาส ดาบสอง วิ่งเข้าไปฉกจากจังหวะที่ ดาวินนูนเยสเนี่ยกดดัน รูเบนดิอาสจนกระทั่งเสียบอล และจังหวะนั้นเนี่ยนะครับ คายวอลเกอร์ ตัดสินใจช้า ก็เลยทำให้ลูดิอาสนะครับ พุ่งเข้าไปเกี่ยวบอลแล้วก็พาบอลจี้เข้าหา ออเตกาและ ก็ออเตกานี่แหละนะครับ ที่ตัดสินใจเข้าไปดัก ทำให้ ลูดิอาส ร่วงลงในเขตโทษไม่ต้องสงสัยครับลูกนี้จุดโทษแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าใครเป็นคนยิงลูกจุดโทษ โม ทำผลงานทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกันอีกแล้วแล้วก็นี่เป็นลูกสิบสอง ที่ยิงแมนซิตี้ได้ ก่อนเริ่มเกมเนี่ย ก็พากันคิดเลยนะครับว่าจะจัดตัวยังไง ก็ในที่สุด โจโกเมสโจรับจบ ซึ่งเกมนี้เนี่ยลงมาแทนอีบู โอ้โหนิ่งสนิทกริบนะครับ ชัวร์เหลือเกินแบ็คขวาเหรอเอ้าก็สัมปทาน เจ้าเก่าเทรนด์ของเราไงเราก็ เปลี่ยนดาวิน จะอาศัยความสดของดาวินเนี่ย ไปปล่อยของในครึ่งหลังดังนั้นเนี่ยก็เอาโคดี้กักโปลงมาปรากฏว่าโคดี้กักโปก็ทำได้ดีจริงๆนะครับประตูที่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่สิบสองเนี่ยก็เป็นกักโปนี่แหละนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยเล่นได้โดดเด่นมากด้วยนะครับ ในที่สุด วิธีการเล่นที่มันผสมผสานจากการ pressing ที่ดุดันเข้มข้นกล้าวร้าว ก็ทำให้เราได้บอลขึ้นนำจังหวะที่ขึ้นนำเนี่ยนะครับ เป็น play ที่เทรนต์โช เทคนิคในการวางบอลที่สุดจริงๆนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเคลื่อนที่ไปในแดนกลางแล้วก็ค่อนไปทางฝั่งซ้ายหน่อยหนึ่งแล้วก็เปิดแล้วก็มีติดสปิน ลูกพุ่งแรงมากแต่พอตกพื้น ลูกมันติดสปินมันก็ ชะลอ ซาร่า วิ่งเข้าหาแล้วก็เกี่ยวบอล จี้เข้าดวลกับ รู้สึกจะเป็นอาคารที่ หรือเป็นอาเก้เนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดวัดเข้าไปเลยนะครับ ตัดเข้าไปออเตก้าเนี่ยทิ้งตัวปัดและบอลโดนมือนิดนึง บอลหลุดไปกักโปที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็โผล่มาแล้วก็จิ้มบอล เข้าประตูไป เราขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีโอกาสเยอะมากนะครับ ปัญหาคือโมเนี่ยกระหายที่จะยิงไปหน่อยนึงนะครับมีโอกาส แต่เราไม่ได้ประตูที่สองสักที สัดส่วนการครองบอลในครึ่งแรกเนี่ยนะครับเราครองบอลเยอะกว่านะครับนะครับ ห้าสิบสามจุดห้า ต่อ สี่สิบหกจุดห้า โอกาสยิง สิบต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ เราเนี่ยยิงเข้ากรอบสี่ เป็นประตูหนึ่งนะครับส่วนทีมเยือนเนี่ย ยิงไม่เข้ากรอบเลยจากริโก้ ลุยส์นาทีที่สามสิบเก้า ลูกเตะมุมเนี่ยห้าต่อศูนย์ ค่า เอ็กซ์ จี เนี่ย หนึ่งจุดห้าสี่ ต่อ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยกดยับเลยนี่คือร่างของครอปเลยแหละนะครับผมคิดว่าจะดูเชิงเหมือนเจอกับ เรอัลมาดริดปรากฏว่าไม่ เปิดใส่เลยนะครับพอครึ่งหลังมาปั๊บ ปรับโหมด เอาร่างของจ่ามูมา ครองเกม แต่ไม่ครองบอลปล่อยให้ลูกทีมของ Pep เนี่ยนะครับพาบอลป้วนเปี้ยนเข้ามา โอ้ยสัดส่วนการครองบอลเนี่ยก็ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเราก็ซ้อมเกมรับจัดระเบียบไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสเยอะแยะไปหมดเลย จนนับไม่หวาดไม่ไหวเฉพาะโมเนี่ยหลุดไป เน่งๆเลยนะครับดักบอลได้แล้วก็หลุดไปเน่งๆเลยเนี่ยแต่แค่กระหายที่ยิงเกินไปมีเพื่อนอยู่ตำแหน่งดีกว่าแต่ห้าสิบหกกับหกสิบสามเนี่ยนะครับเน่งๆมากๆนะครับ แล้วก็ เราก็เริ่มมาเปลี่ยนตัวที่ สภาพร่างกายยังไม่ค่อยพร้อมนักอย่างเทรนต์กับกักโปนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเล่นโดดเด่นมากทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบแปดก็เป็นประตูจากลูกจุดโทษที่เจ้าดาวินเนี่ยนะครับ บีบให้ รูเบนดิอาสเนี่ย เสียบอลแล้วจากนั้นเนี่ยเจ้าลูโชเนี่ยก็พุ่งไปเกี่ยวบอลแล้วก็พาบอลจี้เข้ากรอบเขตโทษ แล้วก็ออเตก้าเนี่ยนะครับก็ดับเครื่องชน เป็นจุดโทษแล้วก็ เช็ค วี อาร์ แป๊บเดียวนะครับหมดข้อสงสัย โมยิงเลียดไปทางขวามือของตัวเอง ลูก พุ่งแรงแล้วก็ทิศทางแบบเป๊ะมากนะครับมุดโคนเสา แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นการโชว์ถอยของเบรโดซิลบาที่ไปเตะโมดื้อๆเลยไม่โดนใบเหลืองเฉยนะครับนาทีที่แปดสิบ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยมาอีกนะครับช่วงทดเจ็บเนี่ยก็ยังตามไปเล่นนอกเกมกับผู้เล่นของเราอีกนะครับ ผมยังคิดเลยนะครับว่าช่วงทดเจ็บเนี่ย จังหวะที่ เบเนโดเนี่ยหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วฟานไดเนี่ยนะครับเข้าไปชิงสกัดในจังหวะสุดท้ายเนี่ยครับ น่าจะ แถมของดีไปสักดอกหนึ่งนะครับ ผมเกลียดไอ้คนนี้มากๆเลยนะครับ สัดส่วนการครองบอลเปลี่ยนไปเลยตลอดทั้งเกมเนี่ยเราครองบอลเหลือ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ส่วนทีมเยือนเนี่ยครองบอล ห้าสิบห้าจุดเก้า แต่ สกอร์เป็น liverpool ยิงสองประตูศูนย์และเมื่อมาดูโอกาส ทีมที่กด Pep แบบไม่ได้หายใจหายคอเลยเนี่ยนะครับ โอกาสยิงถึงสิบแปดหนนะครับส่วน ทีมของ Pep เนี่ยนะครับมีโอกาสแปดหน เรายิงเข้ากรอบเจ็ด เป็นประตูสองส่วนทีมเยือนเนี่ยยิงเข้ากรอบสองแต่ไม่ได้ประตูเลยนะครับก็มีช่วงท้ายเนี่ยมีพี่ยักษ์นะครับ ทำเสียว ปล่อยให้เพื่อนสนิทที่อยู่ต่างสโมสรนะครับมาฉกบอลเข้าไป กลัวคลิปเหงา นะครับ ก็ ไม่รอดคลิป จัดการเรียบร้อยนะครับ ลูกเตะมุมปรับมาเป็นเจ็ดต่อสี่ค่า เอ็กซ์ จี เนี่ย สามจุดหนึ่งเก้าห้า เกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไอ้ที่ผมคาดการไว้ว่า โอเคจะเล่นรัดกุมเหมือนครึ่งแรกที่เล่นกับเรอัลมาดริดเนี่ยครับ ก็ต้องถามว่า เล่นรัดกุมกี่โมง เพราะวิธีการเล่นเนี่ยนี่มันทีมของเกนคอปชัดๆเลยนะครับดุมาก pressing ดุดันมากๆนะครับ แล้วครึ่งหลังเนี่ยก็เอาแท็กติกจ่ามูมาใช้ มาดูคะแนนผู้เล่นดีกว่านะครับ ควิปเกมนี้แม่ กลัวเหงานะครับพี่ยักษ์ก็เลยจัดงานให้น้องหน่อยแล้วก็ ไม่สามารถที่ทำอะไรได้นะครับฟอร์มของควิปเกมนี้เนี่ยนะครับทั้งการเชื่อมเกมการถ่ายบอล จังหวะที่เราเซตบอลขึ้นมาเนี่ยไม่มีเสียวเลยนะครับแล้วก็จังหวะที่ เดบรอย ฉกบอลจากฟานไดได้ก็จี้เข้าไปก็จัดการเคลื่อนที่ออกมาบล็อกแล้วก็เอาอยู่นะครับ ผมให้ได้แปดเลยครับ ทำได้ดีมากๆนะครับทั้งการเชื่อมบอลทั้งการวางบอลยาวก็ดีขึ้นนะครับจากปกติเนี่ยเคยเห็นวางบอลยาวเนี่ยบอลจะลอยโด่งมาก อยู่บนอากาศนานไปหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนเป็นบอลที่มันพุ่งนะครับแล้วก็มีจังหวะที่บอลพุ่งไปที่สวยไอ้จังหวะที่เซฟจังหวะนั้นเนี่ยนะครับคิดว่าถ้าควีปเนี่ยนะครับ ไม่นิ่งพอเนี่ยลูกนั้นน่าจะโดนนะครับ ให้ได้แปดครับ โอเคแล้วว่ามีงานน้อยนะครับแต่ว่าเมื่อมีก็จัดการอยู่ เทรนต์โอ้โห โชว์การวางบอลแบบนำวิถีนะครับบอลพุ่งเร็วมากแต่พอตกพื้นปั๊บ บอลมันติดสปิน มันหมุนรอเลยนะครับโมเนี่ยวิ่งวิ่งไปเนี่ยนะครับ บอลมันพุ่งไปตกพื้นปั๊บมันก็มี side spin ออกมา เข้าทางวิ่งของโม แล้วก็โมก็เกี่ยวเข้าไปแล้วก็จัดการ assist ให้ กักโป นะครับลูกนั้นเนี่ย ลูกเดียวนี่ก็เหลือกินแล้วแต่มีจังหวะแบบนั้นอีกนะครับแต่โมเนี่ยนะครับ มัวแต่คิดว่าจะยิงท่าไหนหลุดและนะครับโดนจิ้มบอลหลุดไปน่าเสียดายมากนะครับ แต่ว่าสภาพร่างกายหลังจากหายเจ็บเนี่ยนะครับมันก็สู้คนอื่นที่ match fitness ไม่ได้นะครับ เทรนเนี่ยก็ให้ได้แปดนะครับไอ้ key pass ลูกนั้นนี่นะครับโอ้โหติดตามากนะครับยากที่จะหาใครทำได้เหมือนนะครับ โจโกเมสโอ้โหเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมว่าในใจผมเนี่ยผมให้โจเนี่ยเก้าเลยนะ โอ้โหเก็บละเอียดแล้วไม่มีลนลานเลยนะครับ ทั้งการถ่ายบอลแล้วก็เป็นตัวที่ยืนตัวสุดท้าย ปล่อยให้พี่ยักษ์ของเราเนี่ยครับฟานไดเนี่ย ไปดวลกับฮาลันแล้วก็เก็บฮาลันใส่กระเป๋า โจโกเมสก็มีบางจังหวะที่จำเป็นที่ต้องไปเก็บไปซ้อนแต่นิ่งมากๆนะครับ เหนือชั้นจริงๆนะครับขนาดไม่ค่อยได้ลงนะ ตอนนี้เนี่ยกลมกล่อมมากๆฟอร์มของโจโกเมสนะครับเป็นนักเตะคนหนึ่งเนี่ยที่อยากเห็น สโมสรนี่ต่อสัญญานะครับโจโกเมสเนี่ยผมให้ได้ แปดจุดห้า นะครับ ฟานไดค์นะครับ เกือบได้ประตูอยู่ สองสาม หนนะครับ มีจังหวะเดียวแหละที่มัวประมาทนะครับจังหวะที่เดอะบรอย pressing เข้าหาแล้วก็ลังเลนิดนึงนะครับ เสร็จเลยโดนฉกนะครับนอกนั้นเนี่ยทุกอย่างโอเคมากดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับฮาลันไม่มีเสียว เอาอยู่หมดนะครับแล้วก็การสั่งการการกำกับแนวรับก็ทำได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ น่าจะให้คะแนนเยอะ หักคะแนนความประมาทหน่อยหนึ่งนะครับ ผมให้สัก แปดแล้วกันปริมๆมันจะลดลงมาอีกหน่อยนึงก็ มันเด่นเหลือเกินนะครับ ก็เอาไปแปดแล้วกันนะครับเก็บฮาลัน ลืมไปเลยนะครับว่าฮาลันลงสนามครับ แล้วก็จาร็อบโบโอ้โหเกมนี้สมาธิดีมากๆนะครับ การดวลกับ ผู้เล่นของทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะครับแถมยังมีเวลาที่ตะลุยเติมขึ้นไปทำเกมรุกอีกนะครับ แบ็กสองข้างเนี่ย ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจริงนะครับโอเคเราว่าเห็นแมนซิตี้เนี่ยครองบอลเยอะนะครับแต่ก็เป็นจังหวะครองบอลเราดูโอกาสในการยิงเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะครับมีโอกาสแค่แปดหนตลอดทั้งเกมเนี่ยโอ้โหมันต่ำมากนะครับก็เพราะแนวรับนี่แหละนะครับแล้วก็การทำงานของ แดนกลางที่สุดยอดมากๆเจ้าโรบโบเนี่ย ก็ต้องมี เจ็ดจุดห้า เป็นอย่างต่ำนะครับโอเคมากๆนะครับแล้วก็ถัดมา เป็นแดนกลางกราฟแหมเกมนี้ จัดการทุกอย่างได้แบบ มีจังหวะหนึ่งในครึ่งแรกเนี่ยที่ไปตัดเกมนะครับเสียใบเหลือง นอกนั้นเนี่ยโอ้โหเล่น เนียนกริบนะครับแต่มีบางจังหวะนะครับที่อ่านใจเพื่อนเนี่ยผิดไปนิดนึงนะครับ ก็เลยมีจังหวะกักๆอยู่บ้างแต่การเก็บกวาดการซ้อน เกมรับของเราที่มันเก็บคู่ต่อสู้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะกราฟนะครับการเข้าใจตำแหน่งการยืนตำแหน่งเนี่ยอันนี้ คือกองกลางตัวรับที่ ฝีเท้า ต้องบอกเลยว่านาทีนี้เนี่ยนึกไม่ออกเหมือนกันว่าใครที่จะมีผลงานเหนือกว่ากราฟนะครับกราฟเนี่ย ก็ให้ได้นะครับ ที่แปดนะครับ โซโบเกมนี้โอ้โหก็ เก็บบอลแต่ละดอกความเนียนความขยันนะครับการออกบอลตอนนี้เนี่ยนี่คือโซโบที่ค่าตัวเจ็ดสิบล้านยูโรเนี่ยมันต้องอย่างนี้นะครับ โดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็ยิงเปิดแผลเนี่ย ถ้าบอลจังหวะสองเราเข้าดีๆเนี่ย ไอ้ลูกที่โซโบยิงแล้วก็ ออเตก้าเนี่ย รับกระชอกมาเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นสกอร์ ฟอร์มก็โดดเด่นมากๆนะครับ ผมก็ให้ได้ที่แปดนะครับแม็กก้า ครึ่งแรกบอลมันไม่ค่อยผ่านทางแม็กก้านะครับแต่การยืนตำแหน่งการซ้อนอะไรต่างๆเนี่ยดีแล้วก็ vision ที่โดดเด่นในเกมที่เจอเรอัลมาดริดในการเปิดบอลทะลุทะลวงเนี่ยนะครับ ลดน้อยลงนะครับ แต่ความชัวร์ในการเล่นเนี่ย ดีขึ้นนะครับแต่เป็นกองกลางที่มีโอกาสเล่นกับบอลไม่เยอะนะครับแต่ทุกครั้งที่จำเป็นเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีมากๆนะครับ แม็กก้าเนี่ยเป็นเพราะบอลเนี่ยมันผ่านแม็กก้าน้อยไปหน่อยนึงนะครับผมเลยให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ลุยดิอาสโอ้โหนี่ขยันจริงๆมีกี่ปอดไม่รู้นะครับ เล่นเป็นฟอร์ไน ป่วนแดนบนแล้วก็ลงมาเชื่อม ในจังหวะที่จำเป็นต้องบีบต้องไล่แล้วก็จังหวะที่จะต้องลักไก่ โฉบทะลุขึ้นไปเนี่ยก็ทำได้โดดเด่นมากๆนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ฟอร์มเนี่ยต้องให้ถึงแปดนะครับเรียกจุดโทษได้ด้วยนะครับทั้งขยันแล้วก็ เล่นไม่มีจังหวะไหนให้หงุดหงิดเลยนะครับ โคดิกาโปนี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่แข็งแรงนะครับแล้วก็ มีถูกจังหวะเตะแบบ เหมือนกับตามน้ำนะครับโอ้โหโดน ล่วงกลางอากาศเลยนะครับ แต่ก็โอเคไม่เจ็บอะไรไม่อยากให้ใครเจ็บอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยตัวมันไม่ได้เยอะแล้วนะครับ กาโปนี่ก็โดดเด่นมากๆยิงประตูขึ้นนำนะครับ ทำให้เราเป็นต่อแล้วก็เปลี่ยนร่างมาเล่นในร่างของจ่ามูในครึ่งหลังนะครับก็ทำได้อย่างสุดยอดมากๆนะครับ นี่ก็ให้ได้ถึงแปดนะครับโม หงุดหงิดแหละไอ้ความหิวที่ยิงประตูเนี่ยนะครับแต่ก็เป็นตัวที่บอกตรงว่าไว้ได้จริงๆนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่าย ในเกมเดียวกันเนี่ยมันหายากมากตอนนี้เนี่ยสถิติเทียบเท่ากับ ลูนี่แล้วนะ ผลงาน สุดจริงนะครับ แต่ว่า น่าหงุดหงิดไอ้ตรงที่จังหวะดักบอลได้แล้วหลุดไปเนี่ยอยากจะหักคะแนนมากเลยแต่โมเนี่ยก็ควรได้ถึงเก้านะครับความขยันความมุ่งมั่นแล้วก็ช่วยเกมรับตอนนี้เนี่ยโมร่างนี้เนี่ยเล่น ทั้งเกมรับเกมรุก ถ้าแกปรับจังหวะตัดสินใจนิดนึงนะครับ แกเล่นแบบผ่อนคลายซะหน่อยเนี่ย แกจะสุดยอดมากๆแต่ ผมก็ให้แมน man of the match แหละจริงๆ man of the match เนี่ยให้โจโกเมสก็ได้โอ้โหเยอะหลายตัวเลยนะครับคือทุกอย่างเราคุมเกมได้หมดเลยแม้ว่าเห็นการครองบอลของแมนซิตี้นะ แต่ไม่เสียวเลยนะครับ ครองบอลก็ป้อไปป้อมาก็ดูโอกาสในการยิงประตูเนี่ยต่างกันถึงสิบหนนะครับ ยาลินควันซ่าลงมา ด้วยความที่ อาร์เนอร์เนี่ยโอ้โหละเอียดจริงๆนะครับ เอายาลินควันซ่ามาไม่จับไปยืนเซนเตอร์ ให้โจโกเมสยืนเป็น เซนเตอร์ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เก็บสะอาดเหมือนเดิม ยาลินควันซ่าก็เลยโชว์ฟอร์มกระชากพาบอลทะลุทะลวงขึ้นไปไปทำเกมรุก ก็ทำได้น่าพอใจนะครับก็มีจังหวะจังหวะนะครับที่ ตัวจี๊ดจ๊าดของแมนซิตี้เนี่ยนะครับก็ป่วนยาเลนควันซ่าได้บ้างแต่ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าระบบทีมของเราดีจริงๆครับยาเลนควันซ่าเนี่ย ถ้ามีจำนวนนาทีเยอะกว่านี้เนี่ยอยากจะให้สักเจ็ดนะครับแต่อันนี้ก็ให้ หกจุดห้า ได้นะครับ เคอร์ติสโจนลงมาปิดเกมนะครับทุกอย่างอยู่ในมือหมดแล้วเอาไป หกจุดห้า นะครับ ฮาวิเลียส ลงมาช่วงท้ายมากๆนะครับ ก็ได้มาสัมผัสเกมเพราะว่านู่นนาทีที่เก้าสิบเอ็ดแล้วทดสี่นาที ก็คือใช้สิทธิ์นะครับค่าเวลาไปทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ดาวินแม่ มันจูบป่วนจริงๆนะครับ แผนที่ส่งดาวินลงมาในนาทีนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันมีทีเด็ดมากๆอาศัยความดีเดือดของอีนุ่นนี่แหละนะครับที่ไปก่อให้เกิดความผิดพลาด เกมนี้เนี่ยแมนซิตี้อุตส่าห์ได้รูเบนดิอาสมาแต่นี่แหละอีนุ่นเนี่ยนะครับ ไปทำให้ดิอาส ต้องพลาดนะครับ เสียบอลพอเสียบอลปั๊บ เจ้าลูโชของเราอีกดิอาสหนึ่งนะครับแต่สวมยูนิฟอร์มของ liverpool เนี่ยนะครับ อ่านจังหวะแล้วก็รีบชิง ฉกบอลได้ก่อนที่ คายวอลเกอร์เนี่ยนะครับจะเข้ามาทันนะครับแล้วก็พาบอล ทะลุเข้าไปเรียกจุดโทษนะครับโดยถูกอเตก้าเนี่ยทำฟาวล์ สกอร์ สองต่อศูนย์ เหมือนกับที่เราเอาชนะทีมเรอัลมาดริดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็หนาวต่อไป ถ้าจะบ่นก็ต้องบอกว่า เล่นแทบตาย อันดับไม่เปลี่ยน มันน่าหงุดหงิดจริงๆเห็นด้วยกับผมไหม จริงๆเนี่ยผมว่าจะไปดูเนี่ยไอ้ที่แดนเนรมิตนะแต่ว่า ด้วยความที่กลัวว่าเดี๋ยวกลับมาทำคลิปเนี่ยมันเวลาช่วงบอลเลิกเนี่ยนะครับมันจะเดินทางไม่สะดวก มันอยู่ไม่ไกลอย่างนี้เองนะครับแต่ก็เลยตัดสินใจอ่ะดูมันคนเดียวนี่แหละครับเชียร์แบบอัดอั้นตันใจตะโกนก็ไม่ได้นะครับเพราะโดนลูกขู่ไว้ป้าป้าห้ามเสียงดัง ก็เลยอ่ะ เอาแบบนี้แหละเชียร์แบบเก็บกดนะครับ หนาวต่อไปตอนนี้หน้าหนาวแล้วนะครับใครไม่หนาวเราหนาวต่อครับ สวัสดีครับ